หลังจากที่เราไปแย่น้ำที่ที่ไหนเนี่ย ที่ น้ำตก ธรณี เอ้ยน้ำตกทานโบกเออลืมแล้ว เราก็มาหวดกันตรงเนี้ย อืม
ใครมาดูแพนแพนกล้องไหม
เราเราเราดูนะเนี่ยเนี่ยของไอ้ก๊อฟคนเดียวเลยเนี่ยไอ้ก๊อฟคนเดียวเลย เออเนี่ยทั้งหมดแหละเนี่ยคนอื่นคนละถ้วยสองถ้วยหมดเนี่ยของมันคนเดียวเลย อืม นี่ก็ตอนตอนนี้เราก็แบบ อิ่มท้องกันแล้วไงก็คือแต่ฝนยังตกอยู่เดี๋ยวนั่งรอเช็คบิลก่อนเดี๋ยวว่าเราจะไปหมุนเล่นที่สามร้อยหกสิบองศากันต่อ อืมไม่รู้จะไปหมุนอะไรดีฝนตกไม่รู้จะหมุนได้ไหมเดี๋ยวเราก็ นั่งอิ่มกันนั่งให้มันย่อยก่อนแล้วกันใครอยากวิ่งก็ไปวิ่งได้ไม่เป็นไร โอเคเนาะเดี๋ยวเราเจอกันอีกเจอกันต่อ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว อ่าชมบรรยากาศไปนะสวยดีสวยดี วาย